มนต์สิทธิ์ โผล่เฟซบุ๊ก ตั๊กแตน ชลดา ก่อนทิ้งท้ายประโยคไม่มีใครเหนือใคร กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าร้อนแรงของวงการบันเทิง เมื่อตั๊กแตน ชลดา โพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาด จ๊ะนงผณีเอมวิทวัส ทำให้ชาวเน็ตต่างขึ้นรถทัวร์ไปถล่มด่าทั้งคู่จน จ๊ะนงผณี ประกาศแตกหักไม่ขอยกมือไหว้จากนั้น ตั๊กแตนนั้นจะออกมาไลฟ์สดสวน ก่อนตั้งสติได้และขอโทษไปยัง เอมวิทวัสเพียงคนเดียว โดยตั๊กแตน ชลดา นั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เมื่อคืนแตนแทบไม่ได้นอนเลยกดย้อนดูไลฟ์สดของตัวเอง อ่านความคิดเห็นของแฟนคลับรวมถึงคนที่ผ่านเข้ามาดูไลฟ์แล้วแตนก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมาก มันก็จริงอย่างคนเขาว่าแหละแตนใช้อารมณ์มากเกินไป วันนี้แตนเลยอยากมาขอโทษเอมที่ไปคิดเอง ว่าน้องด่าแตนทั้งทั้งที่ถ้ามีปัญหาก็ควรจะถามน้องตรงๆ แตนเสียใจที่ทำให้คุณย่าเอมร้องไห้ แตนเพิ่งรู้ว่าเอมเป็นแฟนเพลงแตนและร้องเพลงแตนบ่อยๆ เรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โต ถ้าแตนเลือกที่จะลดอารมณ์ตัวเองและโทรคุยตรงๆตั้งแต่แรก แตนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้ แต่แตนจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต วันนี้แตนได้โทรคุยและขอโทษเอมเป็นการส่วนตัวแล้ว น้องน่ารักมากรับฟังและเข้าใจแตนทุกอย่าง แตนจึงอยากจะขอโทษเอมและขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังค่ะ จากใจตั๊กแตน ชลดา และล่าสุดนักร้องรุ่นใหญ่วงการเพลงลูกทุ่งอีกคนอย่าง มนต์สิทธิ์คำสร้อย นั้นก็ทนไม่ไหวโผล่กลางเฟซบุ๊กตั๊กแตน ชลดา หลังเปิดศึกกับรุ่นน้อง จ๊ะนงผณีโดยมนต์สิทธิ์คำสร้อย นั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า รักกันไว้เถิดคนลูกทุ่งเราเธอและเขาก็เบอร์หนึ่งพอๆกัน ไม่มีใครเหนือใครครับเก่งความสามารถกับเก่งการร้องเพลงก็พอครับ อยากให้น้องทั้งสองหันหน้าคุยกันจะจบแบบแฮปปี้ แฟนเพลงก็จะยิ่งรักทั้งคู่มากขึ้นครับ ขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ